Good afternoon, students. สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะในวิชาภาษาอังกฤษครูก็จะมาสอนเราเกี่ยวกับเรื่อง Places at School กับเรื่อง Instructions and Requests เนาะก็คือสถานที่ในโรงเรียนนะคะ แล้วก็การขอความช่วยเหลือหรือการแนะนำอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนักเรียนหยิบสองเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ Students Book นะคะ กับ Workbook ขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาเล่ม Students Book นะ เปิดไปที่ page 30 30 กับ 31 ค่ะ วันนี้จะเรียนด้วยกัน 2 หน้า 2 เรื่องด้วยกันนะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ไปดูการออกเสียงคำศัพท์ต่างๆนะคะ ในหน้าที่ 30 ก่อนเรื่อง Places at School นะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
Page 30. Places at school. Listen and read your new words. Football field. Playground. Classroom. Computer lab. Science lab. Library. Swimming pool.
จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ทั้งหมด 7 คำนะคะ ในเรื่อง Places at School จำได้ไหมคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างคำที่หนึ่งมีคำว่านักเรียนลองดูในหนังสือตามเลยนะคะ เอาบนอาคารเรียนก่อนเลย ชั้นบนก่อนเลย ชั้น 2 ก่อนนะคะคำที่หนึ่งคือคำว่า classroom classroom ก็คือห้องเรียน ห้องที่ 2 computer lab computer lab ก็คือห้องคอมพิวเตอร์นั่นเอง ลงมาชั้นล่างค่ะ ข้างล่าง classroom เนาะเป็น science lab science lab ก็คือห้องทดลองวิทยาศาสตร์เนาะ ห้องถัดมาค่ะคือ library library ก็คือห้องสมุดนะคะอ่ะทีนี้ไปอยู่ข้างนอกกันบ้าง ไปตรงสนามฟุตบอลก่อนนะคะคำแรกคือคำว่า football field football field ก็คือสนามฟุตบอลค่ะคำต่อมาสนามเด็กเล่นคือคำว่า playground playground และคำต่อไปคำสุดท้ายก็คือสระว่ายน้ำเนาะคือคำว่า swimming pool swimming pool อ่ะ เมื่อเรารู้คำศัพท์แต่ละคำแล้วนะคะนักเรียนไปหยิบเล่มนี้มาค่ะ workbook นะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 22 ค่ะ page 22 แล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันค่ะ หยิบมายังคะ นี่มาเปิดแล้วก็จะเจอหน้านี้เนาะเราจะทำไปพร้อมๆกันค่ะ อ่ะดู ตอนที่ 1 ข้างบนนี้นะคะ เขาบอกว่า look and write ก็คือให้ดูนะคะ ดูรูปภาพในนี้นะ แล้วก็เติมลงไปเลย ซึ่งอันนี้มันจะตรงกับในหนังสือหน้าเมื่อกี้เลยที่เราอ่านกันไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้นักเรียนลองทำเองนะคะ ถ้านั่นกดหยุดคลิปวิดีโอก่อนเนาะ แล้วก็ทำเลยก็ได้ค่ะ หรือจะมาทำทีหลังก็ได้ อ่ะ ทีนี้อันต่อไปอันนี้นะคะ ข้างล่างนี้ มีทั้งหมด 6 ข้อ เขาบอกให้เรา read and tick yes or no ก็คือให้อ่านนะคะ แล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไปในช่อง yes หรือไม่ก็ no นะคะ เราก็จะต้องดูประโยคก่อนนะเนาะว่ามันตรงกับอันไหนยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวนี้เราทำไว้พร้อมๆกันนะคะอ่ะมาดู number one บอกว่า the football field is green สนามหญ้าเป็นสีเขียวถูกไหมคะ ถ้าถูกก็ติ๊กที่ yes เนาะ ต่อไป number two บอกว่า the swimming pool is in front of the school สระว่ายน้ำเนี่ยอยู่ข้างหน้า in front of คำนี้ลองครูเขียนให้ดู in front of คำนี้นะคะ แปลว่าด้านหน้าเนาะ ข้างหน้าโรงเรียนถูกหรือผิด ถูกต้องน้องก็ขีดถูกลงไปในช่องนี้ ติ๊กถูกลงไปในช่องนี้นะคะ ครูเขียนให้ดูแค่ในช่องนี้พอแบบนี้ ต่อไป number three number three บอกว่า the playground is near the classroom near คำนี้แปลว่าอยู่ใกล้ๆ ก็คือมันต้องอยู่ข้างๆกัน ดูจากรูปภาพแล้วมันอยู่ข้างกันไหมคะ ดูจากรูปภาพแล้วมันอยู่ข้างกันไหม ระหว่าง playground คือสนามเด็กเล่นกับ school ที่มันอยู่ข้างบนแล้วมันอยู่ข้างกันไหม ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ อันนี้ก็ขีดถูกลงไปในช่อง no แบบนี้ ขีดถูกลงไปในช่อง no นะคะ ต่อไป number four บอกว่า the library has many books ห้องสมุดมีหนังสือเยอะแยะเลย ถูกหรือผิด Yes or no? Yes ขีดลงไป number five บอกว่า the school has a science lab โรงเรียนมีห้องทดลองวิทยาศาสตร์ด้วย ถูกหรือผิดคะ Yes ใช่ไหม ขีดถูกลงไปใน yes เลย และ number six บอกว่า the computer lab is on level 1 level 1 level คำนี้นะคะ หมายถึงชั้นที่ 1 ชั้นล่างเนี่ยคือชั้นที่ 1 ซึ่งเขาบอกว่า computer lab ห้องคอมพิวเตอร์อยู่ชั้นที่ 1 ถูกหรือผิด ผิด เพราะว่าจริงๆแล้วอยู่ชั้นที่ 2 ใช่ไหมคะ โอเคเรียบร้อยสำหรับหน้าที่ 22 เนาะ นักเรียนเขียนชื่อด้วยนะคะ ก่อนที่จะส่งคุณครูนะคะ อ่ะ อันต่อไปอีกหน้าหนึ่งนักเรียนไปหยิบ Students Book เล่มนี้มาก่อน เปิดไปที่ page 31 ค่ะ เปิด page 31 ก็คือหน้าที่ 31 นะคะ แล้วเราจะไปดูคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยไปเลยค่ะ
Page 31. Instructions and requests. Listen and read. Help. Help your friend. Work. Work in pairs. Raise. Raise your hand. Turn off. Turn off the lights. Hand in. Hand in your homework. Come in. May I come in? Go to the toilet. May I go to the toilet?
จบแล้วนะคะสำหรับหน้าที่ 31 ทีนี้คุณครูจะให้ดูก่อนว่าแต่ละข้อน่ะมันหมายถึงอะไรนะคะ อันนี้อันแรก help your friend ก็คือให้ช่วยนะคะ ช่วยเพื่อนของคุณอันนี้นะคะ อันที่หนึ่งเนาะ อันที่สอง work in pairs ก็คือให้ทำงานเป็นคู่นะคะ ไม่ใช่กลุ่มนะ ทำงานเป็นคู่นะคะ ต่อไปอันที่สาม raise your hand ก็คือให้ยกมือขึ้นค่ะ ยกมือของตัวเองขึ้นมา raise your hand ต่อไป turn off the lights ก็คือให้ turn off ก็คือปิดใช่ไหมคะ ปิดไฟ ให้ปิดไฟ turn off the lights ต่อไป hand in hand in hand in your homework ก็คือให้เขียนลงไปในงานของคุณเนาะให้เขียนลงไปในงานของคุณ ต่อไป come in may I come in ก็คือ come in คือเข้ามาค่ะ แล้วก็ ประโยคที่บอกว่า may I come in ก็คือเหมือนการขออนุญาตว่าขอเข้าไปได้ไหม ขอเข้าไปได้ไหมครับเนาะอ่ะอันนี้ go to the toilet may I go to the toilet ก็คือการขออนุญาตออกไปเข้าห้องน้ำนะคะ อ่ะโอเค เรียบร้อยสำหรับหน้าที่ 31 อ่ะนักเรียนไปหยิบมาอีกหนึ่งรอบก็คือ workbook เล่มนี้ค่ะ แบบฝึกหัดนะ เปิดไปที่หน้า 23 ก็คือหน้าที่ 23 นะคะ เปิดไปหน้า 23 เลย เปิดยังคะ อ่ะ เปิดแล้วมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ คำสั่งเขาบอกว่า ให้ highlight the given words in the sentences and write ก็คือให้ขีดไฮไลท์ ไฮไลท์ก็คือปากกาให้มันเป็นสีสีเนาะหัวใหญ่ให้ขีดทับเลย แต่ทีเนี้ย ในคอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้ามันไฮไลท์เนี่ยนักเรียน ครูไม่แน่ใจว่านักเรียนจะเห็นชัดหรือเปล่า หรือบางบ้านนักเรียนบางคนอาจจะไม่มีไฮไลท์เนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้สีขีดเส้นใต้ก็ได้เนาะ เอาสีนะมาขีดเส้นใต้กันดีกว่ามาคุณครูทำเหมือนกันด้วย ขีดเส้นใต้นะคะ สีอะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลย อ่ะ มาดูคำที่ประโยคที่หนึ่งบอกว่า help me please คำว่า help นี่คำที่เขากำหนดมาให้ในนี้คือคำว่า help คำนี้ใช่ไหมคะ ขีดค่าทิ้งไปด้วย นี่ขีดไปแล้วว่าเราเขียนไปแล้วนะคำว่า help ต่อไปที่สอง number two บอกว่า work with your friends work with your friends คำว่าอันไหนตรงกับคำที่เขากำหนดให้คำว่า work เนาะนี่อันนี้ก็คือคำว่า work คำนี้นักเรียนก็เขียน work ลงไปค่ะ W O R K work อย่างนี้ลงไป หาย ต่อไป number three please raise your hand please raise your hand ก็คือกรุณายกมือขึ้น raise your hand คำในที่เขากำหนดคือคำว่า raise นี่คำนี้นักเรียนก็ขีดเส้นใต้คำว่า raise แล้วก็เขียน raise ลงไป raised ต่อไป number four บอกว่า It's 8 o'clock. Joe turns off the light. ตอนนี้เป็นเวลา 8 นาฬิกา โจก็ทำการปิดไฟ คำว่า turn off เนาะที่เขากำหนดมาให้นี่คำว่า turn off อันนี้ขีดเส้นใต้นะคะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนเขียนเองนะ คุณครูไม่เขียนให้ดูละ ต่อไป number five บอกว่า hand in your English homework Joe เขียนลงไปในงานวิชาภาษาอังกฤษการบ้านวิชาภาษาอังกฤษของคุณนะโจ เจอคำว่าอะไร hand in เนาะ hand in นะ นี่คำนี้ hand in เอาเขียนลงไปนะคะ ต่อไป number six บอกว่า Come in, Mina. It's 8:30 now. Come in เข้ามาเลยนี่ come in เนาะขีดคำว่า come in ทิ้งก่อนคำว่า come in แล้วก็เขียน come in นะคะ ต่อไป number seven บอกว่า May I go to the toilet? May I go to the toilet? ขอฉันไปเข้าห้องน้ำได้ไหม คำที่เขากำหนดให้คือคำว่า go to the toilet เนาะนี่ยาวนี่เลย ยาวนี่เลยนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะคะอ่ะ ต่อไป อันข้างล่างสุดท้ายแล้วของวันนี้มาดูบอกว่า Write the missing letter. Write the missing letter. ทีนี้อันนี้นะคะมันจะอยู่ในหนังสือหน้า 31 หมดเลย นักเรียนลองดูรูปภาพแล้วเติมตัวอักษรที่หายไปนะ มันไม่ยาก อันแรกคือคำว่า come in ตัวที่หายไปคือตัว e ตัว e เนาะ ก็เติม e ลงไปอย่างนี้ ต่อไปคำที่ข้อที่ 2 hand in ตัวที่หายไปคือตัว d dog เติมให้แค่นี้ค่ะ ทั้งหมดทุกข้อจนครบ 6 ข้อนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษก็มีพนักงานให้นักเรียน 2 หน้านะคะ คือแบบฝึกหัดหน้าที่ 22 and 23 หน้าที่ 22 และหน้า 23 นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วก็เขียนชื่อพร้อมกับระบายสีแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย